ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ
เราว่าหนึ่งนะเออ คือบางทีอะการลดน้ำหนักมันเป็นการคือลองผิดลองถูกแต่เนี่ยมันมีคนลองถูกให้เราแล้วอะ เออ
อืม
เนี่ยเรามีคนที่แบบเฮ้ยมาไกด์เราเรื่องโภชนาการเรื่องสารอาหารเราได้ครบ ไม่ได้ขาดแต่เราเกิดเราสามารถลดน้ำหนักได้อะ มันมีคนที่เขาทำมาให้เราแล้วอะบางทีเราไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเหมือนฉันก็ได้
อืม อืม โอเคสวัสดีค่ะพี่แอ้
สวัสดีค่ะน้องอ้อ
โอเคพี่แอ้แนะนำตัวเองหน่อยว่าตอนนี้ก่อนหน้านี้ทำงานอะไรอยู่แล้วก็ตอนนี้ทำงานอะไรอยู่บ้างคะ
ค่ะชื่อแอนะคะปิยนันท์ฮวมแก้วนะคะจบสัตวแพทย์มขค่ะก่อนหน้านี้ทำงานที่โรงพยาบาลสัตว์ที่กรุงที่ภูเก็ตค่ะ ก่อนที่จะมาย้ายมาอยู่สวีเดน
อ๋อตอนนี้อยู่สวีเดน
ตอนนี้ ใช่ตอนนี้ทำงานอยู่ที่สวีเดนค่ะเป็น
อ่า ค่ะ
ผู้ช่วยส่วนตัวค่ะ
อยู่ที่สวีเดนนานหรือยังคะพี่
อยู่ได้ประมาณ3 ปีจะ3 ปีแล้วค่ะ
อืม โอเคเลยล่าสุดอ้อไปเห็นว่าพี่เอเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างตัวเองมาเยอะมากเลยนะคะเดี๋ยวพี่เอช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตัวเองเคยหนักประมาณเท่าไหร่แล้วก็ ชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยลดน้ำหนักมาแล้วกี่วิธีบ้างพี่
โอเคอ่ะ ก็คือก่อนหน้านี้อะคือ ตั้งแต่จำความได้คือเราเป็นเด็กที่ค่อนข้างอวบเราจะไม่ได้เป็นคนที่แบบมีหุ่นค่อนข้างดีและอีกอย่างเป็นคนชอบกิน มาโดยตลอด
ค่ะ
สมัยเรียนก็มีลดแบบเฮ้ยใช้กาแฟลดน้ำหนักปะ เออ
<laughs>
ก็มีช่วงหนึ่งเออมันก็คีปเชฟได้ประมาณช่วงหนึ่งแต่เราด้วยความที่เราเป็นคนชอบกินหลังจากนั้น
ค่ะ
มันก็ขึ้นมาอีก อืม
อืม
แต่ก็ไม่ได้ขึ้นแบบเยอะมาก ทีนี้พอ หลังเราจบเราไปทำงาน
ค่ะ
ด้วยการทำงานของเราอ่ะมันเข้างาน10 โมงแล้วเลิก2 ทุ่ม
อืม
อ่ะตอนเย็นจะไม่มีเวลากินข้าวแล้วเออเราจะเป็นกินข้าวหลัง2 ทุ่ม
ค่ะ
ทีนี้พอหลัง2 ทุ่มก็โอเคอ่ะเริ่ม แบบน้ำหนักก็ดีดตัวขึ้นมาประมาณ เกือบ8 โลได้
ตอนนั้นสูงเท่าไหร่หนักเท่าไหร่พี่ที่บอกว่า8
เออ
โลเนี่ย
ประมาณ160
ค่ะ
หนัก64คือก่อนหน้านี้เราหนัก64เอ้ย 54พูดผิดค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ใช่แล้วก็มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆเพราะเราก็กิน กินอย่างไม่หยุดยั้งแล้วอีกเราเป็นคนชอบอาหารใต้แล้วก็จะแบบ <laughs> นัดกันกับเพื่อนที่ทำงานไปกินเกือบเกือบทุกเย็นเออ
ค่ะ
ก่อนที่เราจะกลับบ้านเออ
ก็คือเอาง่ายๆว่าก่อนหน้าเนี้ยพี่แอร์สูง160แล้วก็หนักประมาณ
นั่นแหละ อืม
สี่ แล้วก็เด้ง
อืมประมาณ 54 56
มา แล้วก็เด้งขึ้นมาอีกประมาณ6
ใช่
ถึง 10เอ้8 ถึง 10 โลคือประมาณ
ประมาณใช่
64อย่างเงี้ยเหรอพี่
เออใช่
อ๋อโอเคอ่าแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อคะ
แต่แต่นั้นยังไม่ใช่จุดพีคในชีวิตเออเราก็พยายามลด
อ๋อยังไม่ใช่
<laughs> ยังไม่ใช่จุดพีคในชีวิตเราก็พยายามลดลงมาใช่ไหมเราก็กินดีขึ้นเออพยายามไม่กินดึกอะไรอย่างเงี้ยแต่ช่วงนั้น
ค่ะ
ช่วงที่อยู่ภูเก็ตก็ออกกำลังกายค่อนข้างหนักคือใช้คำว่าทุกวันเลยแหละเช้า
ค่ะ
เช้าตอนช่วงเช้าก่อนที่เราไปทำงานจะมีเวลาเราก็ออกประมาณชั่วโมงหนึ่ง
อืม ค่ะ
วิ่งแล้วก็เราก็เออ ออกพวกแบบ วิดีโอออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยก่อนไปทำงานอ่ะก็ลดลงมาได้ก็เหลือประมาณแบบ
ค่ะ
เฮ้ย58 60
อ่า
เออ พอช่วงนั้นพยายามเราพยายามคุมตัวเอง
ค่ะ
หลังจาก <laughs> หลังจากนั้นจุดพีค เรามาอยู่สวีเดน
ค่ะ
เออเราก็มาวีซ่าเยี่ยมเรามาเยี่ยมแฟนที่สวีเดนเสร็จปุ๊บ
อ่าฮะ
มาอยู่6 เดือน คือแฟนต้องบอกก่อนแฟนเป็นคนผอมมากผอมแบบชนิดแบบเห็น
<chuckles>
เป็นก้างอ่ะเราก็อยากให้เขากินเพราะว่าเขาผอมชนิดแบบอื้อหือเท่านั้นกระดูกเดินได้ชัดๆอ่ะเออ
ค่ะ อ่า
แล้วก็ทำอาหารสามมื้อจ้า แล้วก็กินเช้ากลางวันเย็นข้าวต้มเออกับทำกับข้าวให้แฟนกลางวันแล้วก็
ค่ะ
อาหารเย็นนี่คือแบบ จัดหนักสเต็กนี่แบบกินไปเถอะสเต็ก200 กรัม250 กรัมนี่คือแบบหมด300
โอ้โห
กรัมบางทีก็ยังหมดเออ คือมันเป็นชิ้นเนื้อค่อนข้างใหญ่ยังไม่นับพวกแบบมันฝรั่งมันบดเออที่เรากินเข้าไป
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็พีคเราก็ขึ้นมาประมาณ64แต่มันยังไม่ใช่ที่สุด <laughs> เรามาอยู่สวีเดนนานแล้วเรากลับไปที่ไทย
<chuckles> ค่ะ
ด้วยความที่เราไม่ได้กินอาหารไทยนานเราก็กินทุกอย่าง
ค่ะ
กินทุกอย่างตั้งแต่พอตื่นขึ้นกิน กินจนก่อนนอนประมาณ5 ทุ่มเราก็ยังกิน
โอ้
ส้มตำเออลูกชิ้นหมูเด้ง ยำสารพัดส้มตำบนอยู่นั่นแหละส้มตำยำ
จัดเต็มเลย
เออจัดเต็มอาหารทะเลทุกอย่างไปเที่ยวทะเลนี่คือแบบกิน ตื่นขึ้นก็กินคือแบบมีทุกอย่างในห้องอ่ะ
ค่ะ
ซื้อผลไม้อัดตู้ไว้อ่ะเออกินจนเราพีคมาก แล้วน้ำหนักขึ้นมาประมาณ5 68
อีก4 โลที่กลับมาเมืองไทยขึ้นมาอีกสี่โล
เออ ใช่ ยังไม่เท่านั้น <laughs> เราก็ไปงานเราก็งานแต่งเพื่อนใช่ไหมเฮ้ย
ยังไม่เท่านั้น ค่ะ
อ้วนอ้วนแบบเพละอะเราเป็นเพื่อนเจ้าสาวอ่ะ แล้วก็สัมผัสได้เออเพละแต่มันก็ยังไม่ใช่ที่สุดพอเสร็จปุ๊บเราก็ไปเที่ยวกันอีก แล้วก็กินกินจนน้ำหนัก70อ่ะ
อืม โอ้โห
68ยังไม่พอยัง70แล้วแฟนอ่ะคือแฟนอ่ะเป็นคนไม่ได้สูงมาก
ค่ะ
ก็ขึ้นประมาณ10 โลเหมือนกัน
อืม
เออ จากกลับไปด้วยกันคือแบบจุดพีคคือทั้งสองคน
<chuckles>
แล้วเราก็แบบเฮ้ยไม่ไหวแล้วเราต้องลดเราก็พยายามลดมาช่วงหนึ่ง
ค่ะ
มันก็ได้บ้างไม่ได้บ้างคือแบบมันก็ ลดมา56เอ้ย66ก็กินอีกก็ขึ้นไปอีกอะไรเงี้ย
ที่ ที่ในรูปนี้ป่ะพี่แอรูปนี้ป่ะ
คือเป็นวนลูป ใช่ ใช่
อ๋อรูปนี้คือหนักเท่าไหร่พี่
68 68กว่าๆด้วย
เอาง่ายๆคือเป็นช่วงที่พี่กำลังตัดสินใจว่าจะลดน้ำหนักและออกกำลังกายใช่ไหม
แต่ ก่อนหน้ารูปนี้ไม่อยากบอกก็ไปอ่ะมีเพื่อนที่สวีเดนนี่แหละเขาก็บอกว่าเฮ้ยมีเพื่อนเขาเนี่ยลดน้ำหนักนะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อือฮึ
เราก็เลยลองเป็นลองผลิตภัณฑ์มันเป็น ของยุโรปนี่แหละเออเป็นกาแฟเป็นช็อกโกแลตรส
ค่ะ ค่ะ
กินอะไรอย่างเงี้ย เราก็ลองกินมันก็มาลดมาช่วงหนึ่ง
ค่ะ
ได้ประมาณ64แต่มันก็ตีขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยแล้วเราก็เคยลองกินพวกแบบ
อื ม
คล้ายๆ meal replacement เหมือนคล้ายๆ body key เหมือนกัน
ค่ะ
ก็ลองกิน
อืม
เออ เสร็จปุ๊บเราก็กินในช่วงหนึ่งแต่มันก็ ลดแต่คือความอิ่มอะไรเงี้ยมันยังไม่มี
อือฮึ
นึกออกไหมเออมันก็ยังหิวอ่ะคือด้วยความหิวเราก็ยังกินอยู่อะไรเงี้ยคือสรุปเลยก็คือ
ค่ะ อือฮึ
มันก็เหมือน ลดลงมาแล้วมันก็ตีขึ้นแล้วว่าคือมันโยโย่อะเออ
ค่ะ
ก็ขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ย
อืมโอเคแล้วส่วน
แล้วจะเห็นว่าเนี่ย
ภาพนี้
รูปเนี้ยมันก็จะบวมๆนิดนึง
อันนี้ยังบวมๆอยู่ก็คือก็การมีการกิน meal replacement ที่สวีเดนแล้วก็ออกกำลังกายร่วมด้วยแต่ก็น้ำหนักก็จะ
ใช่ ใช่อันนี้ออกกำลังกาย
ดีดขึ้นดีดลงใช่ไหมพี่
อืม
อ่ะทีนี้ตั้งแต่เรามาเจอโปรแกรม Six Week ภาพนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณแจนที่ผ่านมานะคะอันนี้คือพี่แอปปรับ
อืม
ทำอะไรบ้าง ในช่วงเวลา
อันนี้ นี้เริ่มปรับการกินตั้งแต่เราเริ่มปรับการกินตั้งแต่เดือนไหนอะเดือนพฤศจิกา
ค่ะพฤศจิกาธันวาใช่
ประมาณปลายเดือนพฤศจิกาแล้วก็
อือฮึ
เริ่มปรับการกิน หลังจากนั้นผ่านไป2 เดือนก็รู้สึกว่าเฮ้ย อ้าว แย่กูกระชับขึ้น <laughs> อุ้ยไอสุภาพจ้า
อ่า
เออเราก็รู้สึกว่าเรากระชับขึ้นต้นขาต้นแขนคือเราสัมผัสได้ว่าเฮ้ยมันกระชับจะเห็นเนี่ยกางเกงออกกำลังกายแค่กางเกงออกกำลังกายนะคืออันเนี้ยมันกางเกงการออกกำลังกายเกือบแบบเบอร์
ค่ะ อ่าฮะ
L ด้วยซ้ำ
อืม โอ
เออแล้วเราก็ล้ดมาใส่กางเกงออกกำลังกายเบอร์ M อะไรอย่างเงี้ย
อ่า แล้วอ้อมีภาพอีกภาพหนึ่งมาโชว์ด้วยนะคะเป็นภาพล่าสุดเลยเนาะก็คือรูปนี้
โอ้ย <laughs>
ใช่ไหมพี่อันนี้คือภาพ before เราเนาะณวันที่เราเริ่มปรับการกินเนาะ
อ่ะ ใช่ก็
อ่า
จะเห็นนะเราเป็นคนอ้วนจะลงพุงลงต้นขาลงต้นแขนคือมันจะชัดมาก
ค่ะ อืม
พอเรามาปรับการกินต้นแขนต้นขา อ่าพุงเราที่มันเป็นแบบ ยื่นออกมามันก็เริ่มลดลงดีขึ้น
ค่ะ อ่า
ใช่แต่เรายังต้องการอีก <laughs>
<laughs> เราต้องการอีกพี่แอ้บอกความแตกต่างหน่อยเพราะว่าอ้อเชื่อว่าเท่าที่ฟังมาเนี่ยพี่แอ้คงไม่ได้ลดน้ำหนักมาแค่ครั้งเดียวพี่แอ้บอกความแตกต่างเนี่ยว่าการที่เราปรับการกินในครั้งนี้เนี่ย feeling อ่ะพี่แล้วก็การใช้ชีวิตของพี่เนี่ยมันแตกต่างกับวิธีการอื่นที่พี่เคยทำมาเนี่ยยังไงบ้าง
มันก็แตกต่างที่แบบเฮ้ยมัน ในแง่การใช้ชีวิตในเรื่องอาหารอ่ะมันทำให้เราง่ายขึ้นมันมาจัดการเรื่องมื้อเช้ากับมื้อเย็นของเรา ซึ่งก่อนหน้านี้เราต้องไป
อืม
อย่างกาแฟลดน้ำหนักอ่ะกินแล้วมันจะไม่หิวใช่ไหมแต่บางทีมันก็ยังมีแบบเฮ้ยความหิวมันก็ยังมีอยู่บ้างเราก็ต้องมาจำกัดเรื่องอาหารซึ่งแบบ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องมาดูอีกว่าเออสารอาหารเราอะมันครบไหมซึ่งบางทีอ่ะมันช่วยให้เราไม่หิวจริงแต่เวลาเราทำงานหนักอ่ะ คือเราก็จะสัมผัสได้แล้วว่าเฮ้ยเออ เหมือนเราจะเป็นลมเหมือนอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราไม่มีพลังงาน เออไปเลี้ยงตรงนั้นเออ
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออ ใช้ชีวิตง่ายขึ้นนะ
อ่า
เออแล้วบางวันก็ยังแอบมี cheat day อยู่อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เห็นบ่อยด้วยใช่ไหมพี่
เออคือแบบ อ่ะเทรนเนอร์ก็จะปวดหัวนิดนึงแต่ก็แบบคือเรายังใช้ชีวิตค่อนข้างที่จะแทบว่าปกติ อาหารที่เรากินคือเราก่อนหน้านี้คือต้องบอกก่อนว่าเราพยายามที่จะ รักษาสุขภาพเราเราจะพยายามที่จะกินดีขึ้น
ค่ะ
เออแต่มันก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์ที่ว่าเฮ้ยเราจะลดแล้วว่าเออเราจะแบบเข้าเราจะทำให้ shape เรามันเข้าที่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เออเราก็พยายามกินให้มันดีขึ้น
ค่ะ
ซึ่ง ไอตัวนี้คือเราเหลือ การกินแค่มันมื้อเดียวมันก็เลยทำให้ชีวิตเราเออง่ายขึ้นไม่ต้องมานั่งแบบจัดสรรอาหารจากที่เคยแบบหอบอาหารไปที่ทำงานแบบ สามมื้อน่ะก็แบบเออมื้อเดียวจบอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
อืม
แล้วนอกเหนือจากรูปร่างพี่แอร์ที่ดีขึ้นเนี่ยคือเรื่องอื่นประเด็นอื่นสำหรับสุขภาพของพี่อย่างเงี้ยมันดีขึ้นยังไงบ้างพี่
อ๋ออย่างเช่นก่อนหน้านี้เป็นคนออกกำลังกายเออกล้ามเนื้อมันก็จะ ค่อนข้างกระชับนิดหนึ่งใช่ไหมเราก็ยก
ค่ะ
แต่ช่วงหลังๆนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราสามารถเพิ่มน้ำหนักเวทอะ ได้แบบ
อืม
จากที่เรายกปกติได้ประมาณ0.5เท่าเราก็ยังรู้สึกไม่เหนื่อยคือร่างกล้ามเนื้อมันรับได้
อ
เออมันก็แบบ
ื ม
มันก็มี pain อยู่แล้วในช่วงแรกเพราะแบบ การยกน้ำหนักมันต้องแบบ pain เนาะแต่มันไม่ได้แบบ
ค่ะ
pain ให้เรากล้ามเนื้อฉีกคือกล้ามเนื้อมันเราก็ยังไหว เออ
ค่ะ
นั่นแหละเรารู้สึกว่า
การ ค่ะ มัน
มันแข็งแรงขึ้นเราปั่นจักรยานแล้วก็แบบเอ๊ะคืออันนี้เป็นคนท่องเที่ยวข้างนอกนะเป็นคนยังชอบ
โอเค ค่ะ
activity ข้างนอกคือเมื่อวานก็ยังไปปั่นจักรยานคือเราปั่นจากที่เราแบบ แค่เนินเล็กๆอ่ะปกติเราแบบ <laughs> เหนื่อยแบบกล้ามขาเรามันไม่ได้ใช่ไหมเราก็เหนื่อยอ่ะ
ค่ะ
บางทีถึงขั้นจูงจักรยานอ่ะแต่อันนี้ก็แบบ
อืม
เฮ้ยเราก็ยังไปได้ต่อก็ฮึดชึดเออมันแต่มันก็ยังแบบเฮ้ยไปได้ต่ออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ โอเค ก็สุดท้ายค่ะ พี่แออยากให้ฝากถึงคนที่เขากำลังแบบว่า อันหนึ่งแหละ คือก็อยากหุ่นดีขึ้นนะ แต่ว่าไม่รู้จะทำยังไง ไม่ได้มีความเชื่อมั่นในอะไรเลยแล้วตอนเนี้ย คือเหมือนแบบฉันลดน้ำหนักมาตลอดชีวิต แล้วก็เฟลมาตลอด แล้วก็สำหรับบางคนที่อาจจะกำลังมองหาวิธีการในการลดน้ำหนักที่ถูกต้องแล้วก็ยั่งยืนแบบนี้ค่ะ คือพี่แอฝาก อะไรถึงเขาหน่อย แล้วก็ให้กำลังใจคนที่กำลังที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ
เราว่าหนึ่งนะ คือบางทีอ่ะการลดน้ำหนักมันเป็นการคือลองผิดลองถูกแต่เนี่ยมันมีคนลองถูกให้เราแล้วอ่ะ
อืม อืม
เนี่ยเรามีคนที่แบบเฮ้ยมาไกด์เราเรื่องโภชนาการเรื่องสารอาหารเราได้ครบ ไม่ได้ขาดแต่เราเกิดเราสามารถลดน้ำหนักได้อ่ะ มันมีคนที่เขาทำมาให้เราแล้วอ่ะบางทีเราไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเหมือนฉันก็ได้
อืม อืม
มันมีมาให้แล้วอ่ะก็ ลองเปิดใจลองรับดูซึ่งตอนแรกเราก็ ค่อนข้างที่แบบเฮ้ยมันใช่เหลือเหมือนกันนะ
ค่ะ
แต่ด้วยความแบบเฮ้ยเราก็ ดูมาเรื่อยๆดูมาเรื่อยๆแล้วเนี่ยก็ต้องขอบคุณอ้อเหมือนกันเพราะว่าเราดูอ้อมาเรื่อยๆจนแบบเฮ้ยเพื่อนเรารอบๆข้างอ่ะเอ้ยก็ไว้ใจอ้ออ่ะเราก็ดูมาเลยเฮ้ยมันโอเคไหมว่าเราก็แบบยังแบ่งรับแบ่งสู้แต่พอเราแบบ
ค่ะ
อ่ะ มันลองกูลองวิธีอื่นแล้วอ่ะทำไมกูไม่ลองวิธีนี้ไอ้บ้า เออลองดูสิแล้วอีกอย่างให้เพื่อนเราป้าวามันก็ต้องแบบ มันเชื่อได้อ่ะ
อ่า โอเค
ใช่
ก็งานขายมาช่วงท้ายพอดีเนาะ
ให้เทรนเนอร์เข้ามาจัดการดูแลใช่ อืม เงี้ย
โอเค ก็ highly recommend ใช่ไหมคะคุณพี่
จริง จัดไป
โอเค ขอบคุณพี่แอ้มากค่ะ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ